คลิปนี้จะคุยกันถึงเรื่องบ้านวิกลครับ สวัสดีครับพี่โอนิติเทพช่องโอเคนิติเทพครับไฟนี่มันสว่างเกินไปไหมเนี่ยพี่โอซื้อมาใหม่จาก TikTok นะครับใครสนใจเดี๋ยวพี่โอแปะลิงก์ไว้ใน TikTok วันนี้คุยเรื่องบ้านวิกลคนประหลาดสร้างจากนิยายชื่อหนังเขาชื่อบ้านวิกลเฉยๆส่วนชื่อนิยายชื่อบ้านวิกลคนประหลาดนี่นะครับมีเอ่อถ้าใครที่ดูหนังในโรงภาพยนตร์เครือเมเจอร์เฉพาะสาขาที่ร่วมรายการจะได้รับแฟ้มนี้หนึ่งเล่มไม่รู้เขาเรียกเป็นเล่มหรือเรียกเป็นใบนะเป็นแฟ้มสีแดงเอ่อค่อนข้างโปร่ง มองเห็นทะลุปลุโปร่งนะครับก็คือจะมองเห็นแปลนของชั้นหนึ่งทาบทับกับแปลนของชั้นสองซึ่งเขาจะพิมพ์ไว้ด้านในไม่ได้พิมพ์ด้านนอกนะครับเพราะว่าเขากะว่าจะทับซ้อนให้เห็นว่ามันจะมีช่องว่างประหลาดเนี่ยที่เราจะเห็นเนี่ยมันจะมีช่องว่างบน ชั้นสองที่ เออไม่รู้ชั้นหนึ่งชั้นเดี๋ยวมันมีช่องว่างบนชั้นหนึ่งนะครับนั่นก็คือที่ที่อาจจะไว้ซ่อนตัวหรือทำอะไรก็เป็นได้แล้วเราก็มีผู้เชี่ยวชาญการออกแบบคุณจิโร่ซาโต้เป็นคนที่มองปราดเดียวก็รู้เลยว่าไอ้ผังผังบ้านเนี่ยมันมีอะไรแปลกๆอยู่นะครับแล้วก็แนะนำผู้ซื้อว่าอย่าซื้อเลยเพราะว่ามันมี มันมันไม่น่าไว้ใจมันน่ากลัวนะครับแล้วก็ดูห้องเด็ก ห้องเด็กเนี่ย ห้องเด็กอยู่ไหนอะห้องเด็กอยู่ชั้นสองนี่ครับดูที่ชั้นสองนี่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 อันนี้ก็ได้ ห้องเด็กอยู่ท่ามกลางห้องอื่นๆไม่มีหน้าต่างมีบันไดอยู่ตรงนี้กว่าบันไดจะไปถึงห้องเด็ก ต้องอ้อมมาอย่างนี้แล้วก็มีประตูเข้าสองชั้นนะครับกว่าจะถึงห้องเด็กเด็กไม่มีหน้าต่างเลยแต่ว่าที่มุมของเด็กเนี่ยจะมี จะตรงกับตรงที่ว่างของชั้นหนึ่งนี่พี่โอดูหนังเรื่องนี้ดูด้วยความสนุกมากดูแพลนของบ้านทำให้เราดูเป็นไปด้วยนะครับทั้งๆที่เราก็ไม่ใช่สถาปนิกวิศวกรอะไรนะก็หนังมันทำให้เราสนุกกับตรงนี้แล้วก็สนุกกับการ การมองปราดเดียวของคุณคนนี้ด้วยคุณจิโร่ซาโต้ใช่ไหม เขา ทำให้เรารู้สึกเหมือนหนังระทึกขวัญเรื่องนี้กลายเป็นหนังสืบสวนดีๆเรื่องนึงแล้วก็ทำให้เราดำดิ่งไปสู่ความสงสัยว่าที่สุดแล้วมันคืออะไรมันคือผีหรือมันคือฆาตกรหรือมันคือเรื่องเหนือธรรมชาติมันสนุกมากครับสนุกจนอยากจะไปอ่านนิยายพนักงานบอกว่าคนที่ได้อ่านนิยายมาเนี่ย เขาก็ประสงค์ที่จะได้แฟ้มนี้กันทุกคนที่จริงแล้วมันเขามี handbill นะครับเขาเรียก flyer handbill แจก handbill ลักษณะเป็นรูปนี้แต่เป็นภาษาญี่ปุ่นแล้วพี่โอน่าจะได้ดูช้าเพราะว่าเรื่องนี้เข้าฉายตั้งแต่สัปดาห์ที่แล้วแล้วตั้งแต่วันที่ยี่สิบ ยี่สิบเก้าเดือนแปด ยี่สิบเก้าสิงหานะครับพี่โอไปต่างจังหวัดพอดีแล้วก็กว่าจะได้กลับมาหมดสัปดาห์แรกภาพยนตร์ในระบบ Soundtrack ก็หายไปเยอะพอสมควรก็ต้องไปดูถึงสุขุมวิทรังสิตนะครับก็ต้องขอขอบคุณ Major Cineplex ที่เอื้อเฟื้อ ของที่ระลึกกับสื่อเพื่อให้พี่โอได้ทำคลิปคุยเรื่องนี้อย่างสะดวกสบายลองเทคไม่ต้องมีการตัดต่อยาว สิบ นาทีนะครับ จะคุยถึงภาพยนตร์เรื่องนี้ว่าเป็นภาพยนตร์แนวระทึกขวัญ แต่ว่าใน ไอ เอ็ม ดี บี ระบุว่าเป็นแนว mystery ด้วย mystery ก็คือลึกลับ แต่ว่ามันไม่ใช่สยองขวัญมันไม่ horror นะครับ แต่ บางฉากบางตอนคุณผู้ชมก็รู้สึกว่ามันน่าตื่นเต้นว่ามันน่าตกใจ แต่ว่าไอ้ความตกใจนะบางทีมันไม่ได้เกิดจากภาพ ไม่ได้เกิดจากเสียงดนตรีปึ้ง เสียงตุ้งแช่ เสียงผีมีภาพผีโผล่อะไรเงี้ย มันมันเกิดจากแค่แบบว่า เยแก่จามสำลักฟิต <laughs> พี่โอพี่โอตกใจฉากนั้นนะครับ นอกนั้นไม่ได้ตกใจอะไรเลย แล้วก็ลุ้นสืบสวนไปกับหนัง แล้วก็มันก็จะมีตัวที่คล้ายๆผีผีโผล่อันนี้พี่โอ ไม่รู้ว่ามันเป็นการสปอยหรือเปล่านะ เพราะว่าคนที่ไม่ได้ดูอาจจะเสียอรรถรสนะครับ แต่พี่โอเองก็ไม่ได้ดูเรื่องนี้ไปก่อน ส่วนคนที่ ไปดูเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นคนที่อ่านนิยาย แล้วเขาก็ชื่นชอบ เขาก็อินเขาเพลิน ในโรงเนี่ยเงียบสนิทเลย คือทุกคนตั้งอกตั้งใจดูมาก คนดูเยอะนะครับ ค่อนโรง แล้ว ความรู้สึกของการดูเรื่องนี้พี่โอดูรู้สึกเหมือนแบบดินแดนไร้เสียงอะ่ะ คือตั้งใจดูเงียบ ป๊อปคอร์นก็ไม่กิน แล้วก็เสียงดนตรีประกอบเรื่องนี้ค่อนข้างเงียบมาก มันมีฉากเงียบๆอยู่เยอะ เพราะว่าจะต้อง ซ่อนตัวต้องอะไรอย่างเงี้ยแบบว่าไม่ให้คนอื่นได้ยินเสียงว่าเราอยู่ในจุดลับของบ้าน เพื่อไม่ให้ใครค้นตัวได้เจอ เราจะเป็นผู้ซ่อนหรือเป็นผู้หานั้นก็ว่ากันแล้วแต่กรณีนะครับ นอกจากบ้านหลังนี้แล้วยังมีบ้านอีกหลายหลัง อันนี้คือบ้านแรกที่เป็นต้นเรื่อง บ้านแรกแต่ว่าในเรื่องเนี่ยพาเราไปเจอกับบ้านหลายหลายหลัง หลายหลังซึ่งมีอะไรแปลกๆซ่อนอยู่คือมีผังบ้านแปลกๆ พี่โอเองก็อยู่ห้องนี้ก็ไม่รู้ผังบ้านเหมือนกันนะ พี่โออยู่ห้องหัวมุมมุมตึกนะครับ ห้องสุดท้าย ข้างนี้มันเป็น มันเป็นด้านนอกแล้ว เป็น เป็นความเวิ้งว้างแล้วอยู่ชั้นหก แต่ในเวลาที่พี่โออาบน้ำห้องนี้ เวลาอาบน้ำ พี่โอได้ยินเสียงเคาะปึ้งปึ้งจากผนังด้านนอกอยู่ บ่อยครั้ง ซึ่งไม่รู้ว่ามันคืออะไรนะ คือถ้าใครเคยดูเรื่องจูออนมันจะเป็นแบบ มันจะเป็นแบบคนคนเอ่อผีจับคนกระแทก ผนังตึกด้านนอกนะครับ หรือมันอาจจะเป็นสิ่งลึกลับที่พี่โอไม่รู้มาก่อน หรือเมื่อดูเรื่องนี้แล้ว มันอาจจะมีพื้นที่ว่างประหลาดที่เรามองไม่เห็นจากด้านนอกและด้านใน ซ่อนอยู่แล้วมีอะไรอยู่ในนั้นก็เป็นได้นะครับ นี่ดูแล้วมันสนุก คะแนนเฉลี่ยได้ไม่สูงมากได้ หกจุดสอง เต็ม สิบ นะครับ แต่พี่โอให้เรื่องนี้ไปได้ แปด เลย เพราะว่าความแปลก ความสนุก ความลึกลับ แล้วก็ความดึงดูดในการดำเนินเรื่อง การแสดงของตัวละครที่น่าสนใจพระเอกเนี่ยเขาก็ออกแนวเป็นยูทูบเบอร์ทำเรื่องลึกลับ ก็เขาก็พยายามเก็บรายละเอียดพยายามสอดรู้สอดเห็น ซึ่งมันก็เป็นหลักการของยูทูบเบอร์สายนี้สายสายสายบ้านสยองขวัญทั้งหลายนะครับเขาก็ สามารถที่จะ ทำตัวละลาบละล้วงละเมิดสิทธิส่วนบุคคลสามารถเข้าไปในที่ที่ไม่ได้รับอนุญาตที่ส่วนบุคคลได้เพราะความเป็นยูทูบเบอร์ของเขาถึงแม้ว่าพี่โอว่ามันก็ผิดกฎหมายนะแต่ว่าทำเพื่อคอนเทนต์แล้วก็ถ้าไม่มีเจ้าทุกข์ไม่มีใครมาฟ้องเขาก็จะรอดตัวเขาก็ไปในบ้านที่มีแผนผังเนี่ยซึ่งมันเป็นบ้านร้าง แล้วเพื่อที่จะเอาความจริงมาเปิดเผยนะครับแต่เขาก็ได้รับการปรึกษา เขาไปปรึกษากับคนผู้เชี่ยวชาญการออกแบบพระเอกชื่ออะไรพระเอกชื่อโชทาโร่มามิยะนะครับแล้วก็คนนี้นางเอกรินะ คาวาเอะ ครับจะเป็นนางเอกหรือเปล่าไม่รู้แต่ว่าเป็นคนที่มีส่วนสำคัญกับเรื่องก็เป็นคนที่เดือดร้อนจากการที่เจอบ้านวิกลเนี่ยก็เลยมาขอให้พระเอกช่วยแล้วพระเอกก็ช่วยตามลำพังไม่ได้พระเอกก็ต้องไปปรึกษากับคนนี้สรุปแล้วว่าตอนนี้ตอนนี้คนแรกเนี่ยพี่โอดูรู้สึกว่าเขาเป็นแค่ตัวประกอบนะเขาก็จะทำหน้ามึนๆอื่นๆแต่ว่าการแสดงของเขานี่พี่โอชอบมากพี่โอชอบคนนี้มากกว่าพระเอกอีกนะครับมีความรู้สึกว่ามันเหมือนตัวเราอะมันเหมือนตัวเราบางทีแล้วก็ เหมือนเหมือนใจลอยแต่ในขณะที่ความจริงเรากำลังคิดอยู่แล้วพอใครถามอะไรปุ๊บเราก็ตอบได้ปั๊บในเรื่องที่เรารู้นะครับก็เป็นคนที่พี่โอชอบน่าจะแสดงหลายเรื่องแล้วแหละแต่ว่า character บุคลิกคนละแบบกันเนี้ยอันนี้ตอนแรกพี่โอดูเหมือน TikToker ที่พี่โอติดตามอยู่เลยนะครับแต่ไม่ใช่เป็นคนละคนเป็นคนหน้าเหมือนคุณผู้ชมมีความคิดเห็นต่อเรื่องนี้อย่างไรก็สามารถมาแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้นะครับความยาวหนึ่งชั่วโมงห้าสิบนาทีฉายยืนโรงเป็นสัปดาห์ที่สองแล้วแล้วก็ยัง มีคนดูล้นหลามอยู่ในหลายสาขาแต่สาเหตุที่พี่โอว่าหาดูยากเนื่องจากว่ารอบของซาวด์แทร็กภาษาญี่ปุ่นซึ่งพี่โอชอบฟังภาษาญี่ปุ่นต้นฉบับนะครับและจะได้ฝึกภาษาด้วยพี่โอเรียนพื้นฐานนิดนึงก็อยากจะฝึกภาษาญี่ปุ่นต้นฉบับรอบของภาษาญี่ปุ่นมันลดน้อยลงไปเยอะแล้วแล้วเรื่องนี้คือมัน มันได้ถึงระดับชาวบ้านก็ดูได้ไงมันก็เลย มี ภาษาไทยเยอะหน่อยนะครับไม่รู้ว่าคนนำเข้าเป็นใครในนี้เขียนว่า Phoenix Next ตอนแรกพี่โอนึกว่าเป็นมงคลเมเจอร์สหมงคลฟิล์มดูแล้วไม่มีโลโก้ของมงคลเมเจอร์นะครับ มีแต่โลโก้ของโตโฮพี่โอชอบโตโฮมากเลยตอนนี้ดูโตโฮติดกันสองเรื่องเพิ่งจะดู <laughs> Godzilla Minus One ใน ใน IMAX จากการจัดของ Dex Club ไปหยกๆครับสิ่งที่พี่โอไม่ค่อยชอบอย่างเดียวก็คือเรื่องมันเหมือนกระโดดเร็วไปหน่อยบางทีว่าเอ่ออยู่อยู่จุดนี้ดีๆแล้วก็ข้ามมาตรงนี้อย่างอีตาคนเนี้ยอยู่ดีๆก็โผล่เข้ามาในบ้านเฉยมันมันเหมือนตัดตอนแต่ว่า ในขณะที่ดูมันก็บางทีเหมือนไม่รู้เรื่องว่าอันไหนเป็นความฝันอันไหนเป็นความจริงอันไหนเป็นเวลาไหนแล้วก็ข้ามมาถึงไหนแล้วแต่พอออกจากโรงมาแล้วเนี่ย สักพักหนึ่งสักวันหนึ่งนะครับแล้วก็ปะติดประต่อปะติดประต่อมันก็ทะลุปลุกโปร่งได้สรุปแล้วพอเฉลยขึ้นมาเนี่ยมันเป็นจุดที่ พี่โออาจจะไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ไม่ค่อยชอบการกระโดดของเรื่องแล้วก็ ไม่ชอบ ตอนที่คลี่คลายนะครับอาจจะไม่ไม่เหมือนคนอื่นนะอันนี้พี่โอต้องขออนุญาต บางคนอาจจะอยากให้เรื่องนี้ เป็นไปตามนิยายบางคนอาจจะอยากให้มันเป็นหนังสยองขวัญเต็มรูปแบบเป็นผีเป็นปีศาจเป็นสิ่งเหนือธรรมชาติบางคนก็อยากให้มันเป็นฆาตกรโรคจิตแล้วแต่นะครับก็ใครไม่ตรงจริตก็อาจจะให้คะแนนน้อยพี่โอก็อยู่ในขั้นปานกลางก็แปดเต็มสิบครับก็ถ้าพี่โอพูดอะไรผิดพลาดขาดตกบกพร่องก็ต้องขออภัยนะครับเราพบกันใหม่คลิปต่างๆคลิปอื่นๆสำหรับคลิปนี้กำลังจะสำลักกำลังจะสะอึกครับ <laughs> เจอ เจอเจอหนังวิกลเขาแล้ว ก็พบกันในคลิปอื่นเลยก็แล้วกันครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ บ้านวิกลคนประหลาด The Floor Plan